สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แผนการเรียนศิลป์ทั่วไปเกษตรกรรม โรงเรียน Sankamphaeng ครับ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไปเกษตรกรรม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านการเกษตรกรรม สอดคล้องกับบริบทของชุมชนที่มีการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นหลัก เน้นการทำเกษตรสมัยใหม่ โดยใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกในการทำงาน สามารถนำไปต่อยอดในการทำงาน การประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตในยุค สี่จุดศูนย์ ครับ กิจกรรมแผนการเรียนเกษตรกรรม มุ่งพัฒนานักเรียนให้ก้าวทันกับยุคนวัตกรรม โดยมีการทำเกษตรสมาร์ทฟาร์ม การปลูกพืชไร้ดิน Soilless Culture การปลูกองุ่นในโรงเรือน การผลิตปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกอง การขยายพันธุ์พืช การเลี้ยงปลาสวยงาม การจัดสวน การจัดสวนในภาชนะ และการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ โดยนักเรียนจะเรียนทั้งหมด แปด คาบต่อสัปดาห์ การเรียนการสอนจะเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติเพื่อให้เกิดทักษะในการนำไปต่อยอดการเรียนรู้ในอนาคต เมื่อนักเรียนจบการศึกษาแล้ว นักเรียนสามารถไปเรียนต่อในคณะที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นคณะครุศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม การประกอบอาชีพในอนาคต ทางด้านวิชาการ สามารถเป็นครู อาจารย์ นักวิชาการหรือนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรได้ ด้านธุรกิจ การค้าขาย ธุรกิจการเกษตร การขนส่ง การค้าขายที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ด้านการประกอบอาชีพส่วนตัว นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดในการผลิตพืช สัตว์ ในการจัดการระบบสมาร์ทฟาร์มได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนนักเรียนที่มีความสนใจในการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ในระบบการทำเกษตรสมัยใหม่ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไปเกษตรกรรม โรงเรียน Sankamphaeng ครับ